ไม่เสียบทเพลง
เองเอาน้ำไปวางมันไม่ช็อตอ่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมวันนี้พบกับเอมมี่กันเนอร์ฮะ
บสวัสดีครับ เอมี่กันเนอร์
ครับผม
เจอแล้วเจอ
จากจากอะไรนะมาจากหน้าไมโครฮะ
เจอกันทันที จากหน้าไมโคร
มาเซีย
จากลามาเตีย
ถูกแล้ว
ใช่เออเฮีย ก็ คุยเรื่องบอลกันสักนิดนึง แต่เอาแบบ
คือคือกูกูกูจะพูดกับบอลเมื่อคืนนี้มันมันมันห่างชั้นกันมากนะ
เอาแบบฟรีสไตล์เลยแบบธรรมดาช่องช่องกูอะ
เออ บอลเมื่อคืนนะของไออินเตอร์มิลานเนี่ยนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะ
เอาเอาเรื่องนี้ก่อนเลยดีกว่า
มัน กูว่ามันห่างชั้นกันมาก
ใช่เหรอ
ใช่
จริงๆแล้วควรจะเป็นควรจะเป็น
คือคือ บาร์ซ่ากับอาร์เซนอล
กาอาร์เซนอลนะ <laughs> จริงๆแล้วควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ครับ
เฮ้ยอี้
เออนะ
เฮ้ยเสื้อมึงเสื้อแท้ป่าวะ
แท้ดิกูใส่ของปลอมคัน
นี่
แท้
ก็
ไปซื้อของแท้มา
ก็ไอ้เหี้ยไอ้ชิไอ้ชินจังแม่งก็ได้ไปถ้วยใช่ไหมล่ะ กูก็ได้ไปสองถ้วย
เออกลัว เฮ้ยไม่ต้องพูดพูดพูดถึงถ้วยดิ
มึงไม่มีถ้วย เขาไม่ได้เหรอ
เจ็บจี๊ดตอนนี้
กูถึงว่าสัตว์กินขนมจีนไม่ค่อยอิ่มเลย
เออ เฮ้ยแต่แต่ได้ผู้หญิงได้ผู้หญิงได้
ขวดไปก่อน
ผู้หญิงได้เหรอ
อ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้
ชนะใคร ชนะใคร
ชนะชนะบาร์ซ่าแหละ
<laughs> บุกทั้งตาย
ตบลียงชนะบาร์ซ่า
บุกแม่งทั้งเกมเลยภาษาจะเล่นบอลเหมือนบอลผู้ชายมากเลยเนาะ
เออบุกทั้งเกมนะ อ่าเหมือนเหมือนมาก
เหมือนมากเลยเนาะนี่มันเซตบอลกันแบบเนาะ
ทีมทีมดีๆของผู้หญิงนี่ก็จะมีบาร์ซ่ากับพวกลียงนี่แหละที่ว่าที่มันมันไอ้เนี่ยนะ
เออ มึงก็นั่งมึงก็นั่งลง
เออกูนี่ได้กูมองกล้องอยู่กูกำลังเก๊กอยู่หน้ากล้อง
<laughs> นี่แก๊งสาวๆเขาก็นั่งตรงกันแล้วก็พูดถึงฤดูกาลหน้าหน่อยเตรียมความพร้อมฤดูกาลหน้าฤดูกาลนี้คือเราไม่พูดละ
หน้าก่อนดีกว่า ซูบิเมนดี้
มันจบไปละได้ใครมาบ้าง
อืมอืม ไอไอเอาเอาเอาของเอาของเรื่อง
คุณอะ ไอ้นอนอะได้ใครมาบ้าง
อาร์เซนอลนะตัวนี้เล็งกองหน้าไว้ก่อนเชสเบนจามินเซโก้ของอาร์บีไลป์ซิกนะ
เออ เออ
เซฟฟัมเบกัส
เซสฟันเบกัส แล้วก็ได้ใครมาอีก
ก็ได้ซูเปอร์เบนดี้นะเห็นแต่ว่ามีข่าวว่าอะไรเรื่องนั้นนะแต่แต่แต่คิดว่าได้แน่นอนไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหา
เอ้ย เหรอ เห็นมีข่าวกันนักเห็นมีข่าวกันนักเตะในฝรั่งเศสอยู่
ใช่
ตัวดำๆเฮ้ยเชี่ยแว่นสวยว่ะ
มาร์ตินซูเบมาร์ตินซูเบเบนดี้
แว่นสวยมาก
คือ
เอาเอางี้เล่ามาเล่ามา
กูกูกูเล่าเนี่ยมึงก็พากูออก เออ
เออกำลังเก๊ก
<laughs> เฮ้ยคนเราคือคนเรา
อยู่เลย
มึงก็พา feel มา
มันคือมันต้องไปแบบ
ได้
เออ
ปุ๊บแล้วกลับมาได้ดิเออ feel feel คนเรามันต้องกลับมาได้
เออมึงเออนะ คนดูจะฟังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ฮะ
คนดูจะฟังไม่รู้เรื่องเออเหมือนเหมือนเล่าเรื่องให้เขาฟังอะ
อ๋อโอเคโอเค เหมือนเล่าเรื่องให้ฟังอ่ะ
เราจะ
เมีย
ต่อต่อต่อเรื่องของ
มีตอนเนี้ย
ต่อ
ก็จะมีซูเบอร์เบนดี้
อาร์เซนอล
อาร์เซนอล
เออ
นี่
ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบ แรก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 เป็นเลงไอ้นี่ฝั่งซ้ายปีกซ้ายนิโก้วิลเลียมแต่ว่ามันเรียกแพงจัดเออแต่ทีนี้เลอาของเอซีมิลานเลอา
มัน เอซีมิลานอ๋อนักเตะโปรตุเกสใช่ไหม
อ่าเลอาตัวสูง อ่าโปรตุเกสเลอา
อ๋อตัวนี้แม่งดีเจ๋งบาซ่าก็อยากได้
เก่งไหม ตัวเลอานะ
ใช่
เร็วแล้วก็คล่องเลยนะและสูงด้วยเออ
เร็ว เร็วคล่องอยากได้เหมือนกัน
เออ
สู้ดีอาร์ได้ไหมดีอาร์
โอ้ยเฮีย
มันมันคนคนสไตล์ปะคนละสไตล์กันเนาะ
ไอ้ ดีอาร์นี่แม่งบอกเลยว่าเป็นบอลบอลบอลบู๊บอลถึกบอลแบบ เนาะ
แต่ตัวไม่ใหญ่มากนะแต่แม่งแม่งลุยไปได้ตลอดนะของ
ฮะ เออ
ไอ้จุ๋ยเขา
เฮียไอ้ยังมีใครคนมาเที่ยวกล้องกูวะ
นั่งคุยเรื่องบอลอยู่
เอาเออไอ้เหี้ยเอออยากเข้ากล้องก็ไม่บอก
เออ
เออมาเข้ากล้องไหมหนู
หันหันกล้องฮะ
เอ็งขยับขยับไปหน่อย
ยินดีต้อนรับจวยจิ๋ว
เออ
แบ่งแบ่งมาเออโอเคโอเค เอา ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเอาไปกันต่อไปเรื่องบอลกันต่อ
อ่านั่นแหละ
เอาปีหน้า
เดี๋ยวลิเวอร์พูลเอาใคร
พรีเมียร์ลีกจะกลับมาจะกลับมา ท้าชิงบาร์ซ่าได้ไหมพรีเมียร์ลีก กลับมาไหม
ก็แค่ได้เทนาโนไปเอ้ยเออใช่
หลุดนะเปิดเปิดทีหลุดทั้งแผงเลยนะ
กูดูแล้วกล้องหลังกูว้าวุ่นแน่เลย สัตว์เช็คไลน์ก็น้ำดักน้ำหน้าพลาดแน่นอนกูดูท่าแล้วนะ
ฝั่งของฝั่งซ้ายตอนนี้ก็เป็นราฟินญาใช่ไหมของบาร์ซ่า
ใช่เป็นปีกที่แบบไม่ธรรมชาติ
ไม่ยังไง
เป็นปีกที่ไม่ธรรมชาติจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะจริงๆใน
มันอยู่ขวาได้นะขวาได้ซ้ายได้
เท้าปีกอะไรนะเท้าซ้ายต้องมาเอ้ยถนัดเท้าซ้ายต้องมาเล่นปีกขวาใช่ปะแล้วก็ตัดเข้าไปอะไรแต่ว่ากูก็
อ่าใช่ใช่ แต่มันก็ทำได้ดีนะเมื่อฤดูกาลที่แล้วอ่ะ
ไอ้จิ๋ว
ก็ดีไอ้เหี้ยนี่แม่ง เออ
อันนี้ตัวโจ๊กตัวโจ๊กตัว
เอ้ยเหมือนเนี่
ใช่
โจ๊กไป
ยไอ้เนี่ยมึงใคร
เอ้ย ใช่
มึงใครเนี่ย
มึงกับใคร
มึงใคร
ยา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 
มึง มึงได้ดูก็มาดิครับป่ะเอ้ย
อย่าให้มีครั้งที่สอง
สาว ไอ้เหี้ย เขาเล่นกันไปตั้งนานแล้วมึงใคร
มึงใครเนี่ยไอ้จิ๋วเด็กวัด
จิ๋วเรียกวัดครับ
เมื่อ เมื่อไหร่กูจะได้พูด โอ้ย แล้วก็ลิเวอร์พูลล่ะ
อืมลิเวอร์พูลเอาใครมาวะ
ขายใครไปบ้าง
ขายตอนนี้
อ่า
ก็
ไม่ขายมีอาโนหมดสัญญา
จะไม่ขาย อาโนหมดสัญญาเออว่ะ
ก็บาซ่าจดจดจ้องจ้อง
มันได้ยิน
หลุยส์ดีอาร์ต จดจดจ้องจ้องอยู่
แต่ยังไม่ได้ขาย
จะเอาไม่
ค่าเหนื่อยมัน
เลยใช่ไหม
เอา
ค่าเหนื่อยมันถูกไงหลุยส์อาร์ตอ่ะ
ใช่จริงจริงจริงๆแต่ควรควรจะควรจะให้เพิ่มนะ
ควรจะให้เพิ่มมันก็อาจจะอยู่เออ
ระดับฝีเท้าเท่านี้ใช่
แต่บอล อะไรลีกยูฟงยูฟ่าก็ได้ไปปกติแหละใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ได้ได้ไป ไม่เหมือนทีมบางทีมเนาะ ไม่พูดดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่มึง มึงได้มึงได้ไป
อ๋อ
ตาแข็งนะ
มันมีอีกทีมนึงที่ไม่ได้ไป
อ่ากูเข้าใจอยู่
ปล่อยไปเพิ่มคนมันเพิ่งแพ้เข้ามามั่วตัวหมดเลย
อืม
แต่ว่าลิเวอร์พูลนะถ้าได้ดีแคนไลท์มาเสริมตรงกลางนะแน่นปึกเลยนะ
อืม อืม
ถูก
ขายไหมดีแคนไลท์
ตัวตัวโหดอ่ะตัวนี้ตัวโหดนะ
เอ้า
ขายไหมดีแคนไลท์
มึงจะเอาของไอ้นอนเหรอ
เพิ่งซื้อมาสองสองปีเอง
ขายกูเท่าไหร่
ร้อยล้านก็มันร้อยซื้อมาร้อยห้าล้านแล้วอะ
ไอ้เชี่ย
ต่อขายเท่าไหร่กันเองอ่ะ
ฮะ
กันเองลีกเดียวกันเท่าไหร่
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ และยิ่งดีกรี
มันจะขายให้ทีมคู่แข่งเหรอวะ
ยิ่งดีกรีติดทีมชาติเนี่ยไม่ได้
เออ
ตอนนี้สุดยอดดีแคนไลท์นะ
แพงแพง ต้องแพง
เออแล้วมันแข็งเนาะมันเหมือนเจอหลาดเนาะ
เล่นดีใช่ก็
วิ่งไม่มีหมดนะทั้งทั้งเกมมาเล่นวิ่งไม่มีหมด
เอ๊ะ
ว่าให้ ดูดีกว่าเบลลิงแฮม
อ่าอ่าอ่าดูดีหมด
ผมว่านะฟอร์ม
อ่านั่นนะตอนนี้นะนะนะ
เนี่ย
ก็ตั้งแต่ยิงเรอัลมาดริดไปสองลูกไปใช่ไหม
สีไหม
ก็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 ดวลกันมาแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เบลลิง
นี
เอ้ยเบลลิงแฮม
แฮมกับดีแคนไลท์อะ
เป็นไง
่
เจอดีแค
ใครชนะ
ก็กดไปสองเม็ดอะดีแคนไลท์อะ
เออ
ตบ
ตอนนั้นคุมเลยอะบางกิน
ปัดฟรีคิกนะเอา
โอ้โหยิงสวยเนาะวันนั้นอ่ะยิงสวยค่าตัวพุ่งค่าตัวพุ่งก็ชูดเลย
ไม่แต่ตอน แต่กูไม่รู้สึกว่าอดนอนดูแล้วรู้สึกว่าดีใจที่ได้ดูเลยนะเพราะว่า
เออ
โอ้โหลุกลุกลุกมาโอ้โหเลยอะนั่งโอ้โหเลยอะ
ใช่เฮีย
บัตร
โอ้มัน
แต่ปารีสต้องยอมจริงว่ะเนาะ
เนาะแต่ปารีสปารีสต้องให้เขาต้องให้เขา
โอ้ โห
แต่อย่างน้อยๆ
เฮ้ยเราก็แพ้แชมป์นะเออแพ้แชมป์แพ้แชมป์
แพ้แชมป์นะ มีอะไร
นี่
แพ้อะไร
ฮะ
โอ้ย
ไปแพ้มาได้ยังไง
ไปแพ้มาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
ไปแพ้มาได้ยังไง
เล่นกับกูแม่งเล่นดีชิบหาย
นะ ไปแพ้มาได้ยังไง
หรือว่ากูเล่นไม่ดีตรงไหนวะอะไรก็ละงง
อ่า
อย่างน้อยเราก็แพ้แชมป์ได้ป่ะ
อ่าใช่
มึง
นะ
ใช่ใช่
แทนที่มึงจะยิงได้สักลูกเนาะเมื่อคืนเนี้ยเป็นการดูบอลนัดชิงที่เละมากเลยเออบอก
อ่า
ได้
เละ
เฮ้ยแต่ดีแล้วบาบาซ่าไม่ได้ไปเผลอๆจะโดนหกไปจะโดนหกเม็ด
เอ้ยแต่กูก็ยิงได้ห้ามั่งอะไรอย่างงี้ป่ะหกห้าหกห้า
หยอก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  หยอกหยอกหยอก
ก็ยังดีกว่า โอ้ย
เออ
กูจองเลยฤดูกาลหน้ากูจองไอ้นอนเลยได้ปะ
จอยจอยนั่นเลยนะเอาเอาเลย
เออกู จองไอ้นอนเลยเนี่ยกูหมั่นเหลือเกิน
กูรอกูรอมานานแล้วบาซ่ากับไอ้บาเยิร์นเนี่ยสองสองทีม
เฮ้ย ต้องไป มึงต้องไปถามบาเยิร์นก่อนจะจองอ่ะบาเยิร์นก็จองมันเหมือนกัน
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
บาซ่าบาเยิร์นเนี่ย
บาเยิร์นก็จองมันนะ
<laughs> ยัง
เออ
ตอน
คล่องใจอยู่ใช่ไหม
นะ
ยังคล่องใจอยู่โอ้
กูอยากเจอคือคือบอลอะไรก็ได้กูอยากอยากเจอกับบาซ่ากู
ได้แล้วอยากเจอนะ มันตอนนี้มัน
เออ
กูพูดตรงๆเออกูพูดตรงๆใช่
พร้อมแล้วนะตอนนี้มันพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
กูอยากกูอยากเจอกับบาซ่าเพราะว่าตั้งแต่ปีนั้นแล้วไงที่กูเหลือสิบคนน่ะตอนนั้นน่ะ
อืม แหม
ได้แชมป์ไงเออนั่นน่ะตอนนั้นยังขาใจไง
ยังยังคาใจอยู่คาใจเอา
กูนี่แทบแทบแทบรั่วเลย
ใครใครได้โดนใบแดงไปนะโซแคมเบล
นะ ไม่ใช่เยอรมันแต่ว่าโซโซเคเบลมามาหม่งเข้าไงจำได้ไหม
อ๋อ ประตูประตู อ๋อโซแคมเบล
แค้นไหม
ฮะ
ตู
แค้นถึงทุกวันนี้นะ
ก็นาทีที่แปดสิบแล้วมั้งเพิ่งมันเพิ่งมายิงนาทีเสมอแล้วก็มาไปยิงแบบว่าทดไอ้เนี่ยอื้อหือเสียดายจริง
จะจะเฮแล้วนะ
จะเฮอยู่แล้ว
กูจะเชียร์อีกสิบนาทีอ่ะ
จะจะเฮอยู่แล้วแล้วแม่งแบบ
เออถ้าไม่งั้นแม่ง
พอโดนพอโดนหนึ่งหนึ่งปุ๊บเป็นไง
ฮะ
ตอนนั้นแบบ
กูก็เลยแบบว่า
ทำหน้ายังไงหรอแล้วตอนนึกอาการตอนนี้พอหนึ่งหนึ่งปุ๊บ
กูกู คือหนึ่งหนึ่งกูก็คิดว่ากูสู้ไม่ได้แล้วเพราะมันสิเหลือสิบคน
โอ้โหเฮีย
นึกออกไหม ทางที่ดีก็คือต้องยันให้ให้ได้เตะจุดโทษไปเลยเออ
อ่า แล้วตอนนั้นฝนก็ตกด้วย
แต่ตอนนั้นคือต้องยอมรับว่าบาซ่ามันเป็นช่วงที่แบบซาบีใช่ไหมอิเนต้าพวกอะไรแบบกำลัง กำลังแบบบูมเลยแต่ว่า
บอลอยู่กับเท้าแบบ
อาร์เซนอลก็แบบว่า แล้วตอนนั้นกองหลังมันก็ดีด้วยนะพวกนั้นนะพวกโซเคมเบล
แน่นแน่นมากเลย แต่ว่าลูกสองหนึ่งก็มั่วๆไปนะ
โบเล่ ไอเบเลตินะเบเลติลงมาใช่ปะใช่ป่าวะเบเลติวะ
ยิงยัดเออ ใช่
แต่บอลพอพอเออ
เอ้ยหรือว่าซัมซัมบาต้าปะ ซัมซัมบาต้าปะ
บอลพอพอมาเล่น
เบลติ
เออเบเลติอะ
พอมาเล่นนัดชิงแล้วเหมือนว่ามันเก่งนะบาซ่าก็เก่ง
กดดัน
เก่งเก่งเก่ง
นะกดดันนะ
กดดัน
ทั้งคู่ใช่
ไม่ไม่ไม่ได้ดีไม่ได้ดีกว่า
จริง
ใช่ใช่
อาร์เซนอลนะมันนะ
ไอ้เชี่ย
ใช่
วันนั้นนะที่เจอแต่ว่ามัน
อืมไม่ได้ดีกว่า
อืม
มันเก่งมันเก่งนะ
ใช่ ใช่ไม่ได้ดีกว่า
ก็นั้นนั้นเนี่ยที่องลี ย้ายไปบาร์เซโลนาใช่ไหมล่ะ
อ่า มันเป็นเพื่อนกับโร
กระชาก
แล้วแม่ง
นัลโญ่นะ
เล่นดีที่ไหนเลยนะชิงองลีวันนั้นอ่ะยิงไม่เข้าเองเนาะ
อ่าได้ดี ใช่มันยิงไม่เข้าเองแรกๆมันมีมันมีจังหวะนะยิงไม่เข้า
มีมากกว่า
กระชาก
เองเสีย
แบบว่า
กระชากกระชากยัง
เสียดายว่ะ
กระชาก
สวยนะ
ใช่เสียดาย
แบบโอ้โหหลุด
ไอ้จากในใจแบบหายแวบเลยว่ะตอนนั้นนะ
โอ้ไม่ได้แล้วก็เป็นวิกตอร์บาเดสด้วยกูก็โอ้โห
โอ้โห
ตอนนั้นก็เออโอ้ได้แชมป์ปีนั้นมา
ประเด็นมันก็ไม่ได้เหนียวเท่าไหร่นะแต่แต่ว่าบาซ่ามันพักแบบพักเขาอะ
ไม่เหนียว มันเป็นทรงมันเป็นทรง
พักสนามบุกแทบจะไม่ให้เขายิงเลย่บางทีอะมันมัน
ใช จริงๆประตูไม่ได้เหนียวหรอก
นี่นี่ต้องดูจังหวะนี้ของมองรีเป็นไงจังหวะแบบปุ๊บ
อืม
โอ้โหแตะเหนียวปูโยไป
ไงเด่นปุ๊บปุ๊บมา
เออแต่มาปุ๊บ
เนี่ย
เสร็จแล้วก็
แล้วแม่งกระโดดอีก
ลาฟามาเกต
โอ้
ปุ๊บโอ้
อีกคนนึงโอ้โห
โห
เป็นไงเทพเลยโอ้โหจังหวะนี้ต้องยอมเทรี่ยองดีจริง
เสร็จแล้ว อื้อหือ เชอรี่องลีแม่ง
แต่มันมันกำลังมั่นใจนะตอนนั้นเนาะ
พลังบอล ปุ๊บเลยเนาะ
ก็
อืม
เท่เลย
นัดนัดนั้นแหละที่บาร์เซโลนา
ย้ายเลย
ย้ายเลย
ย้ายแล้วก็กลับมาแขวนสตาร์ทเอามาแก่แล้วตอนแก่มากลับไปแขวนสตาร์ทที่
ไอสัตว์ เออกลับมา เล่นที่ไอ้นอนได้สักหน่อยหนึ่ง
ปีนึง อืมได้หน่อย
เล่นกับไอ้นอนได้หน่อยหนึ่ง ก็โหฤดูกาลหน้าว่ะ
ดูดูกันนะหวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
อย่างนี้เลย
เนื้อขาวด้วยเขาบอก
ฮะ
เนื้อขาวด้วยโลร้อย
ไอ้เหี้ยแตงโมเหรอหรืออะไร <laughs> ผ่านเจี๊ยบเลย
เจี๊ยบเลย
โอ้โห ออกแล้วเหรอหวยอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาแล้วเว้ย
เฮ้ย
หวยออกครับคุณผู้ชม ไม่ออก
เอาไอ้มึงนี่เหี้ยหลอกกูไอ้เวนตะไล
เฮ้ย นาทีถูกนาทีถูกหวยหกล้านอ่ะ
อยากอยู่ในซีนกูก็ไม่บอก เลขหน้าอยู่เหรอ
ยังไม่ออก
เอ้า
กินมังคุดไปละ
เสร็จเลย
ยังไม่ออกเลย